สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับผม XVCD TV อีกแล้วสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถแข่งในตำนานนะผม ที่สมัยนี้ก็เห็นอยู่นะผมก็ยังเห็นอยู่ เนี่ยผมซื้อแบบ ที่แบบมันดี ไม่รู้ว่าดีไม่ดีผมเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เชี่ยวชาญเรื่องการดูรถสักเท่าไหร่นะผม เนี่ยผมมัน มีเนี่ย แกะมาได้ด้วยนะผมมันจะแรงขึ้นนะผม มาจะลองเล่นดูนะผม เรียบร้อยชน โอ้โหชนเรียบร้อย ของเล่นในตำนานนะผมสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะผม รู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยพังเฉย <coughs> จะมาสอนวิธีการ ซ่อมรถ เราจะลองแงะแค่ออกมาให้หมดเลยนะผม ทุกคนคงจะไม่เชื่อใช่ไหมล่ะเอาออกมาให้หมดเลย ผมเก่ง ขั้นแรกก็ หาตรงที่มันมีเนี่ย เนี่ยมีเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งคลิปย่อยในการ ซ่อมรถเนี่ยโอเคผมสวัสดีครับ